สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ วันนี้เรามาดูชุดหลวงปู่สี วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์กันนะคะ มาดูกันที่ชุดแรกนะคะ เบาๆเลย นี่นะคะ สมเด็จปกโพนะคะ หลวงปู่สีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ เลี่ยมกรอบเงินนะคะ เป็นตลับนะคะ แบบเก่าๆเลยนะคะ ตลับเก่ามาก แบบคลาสสิกมากเลยค่ะองค์นี้ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ องค์นี้ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจผ่อนก็จองพระได้นะคะ ห้าร้อย บาทแม่คะ เก็บพระให้นะคะ แต่ถ้าไม่อยากมาจำอะค่ะ อยากจะแบบผ่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งมางวดแรกก่อน มา มาคุยกันว่าจะส่งเดือนเท่าไหร่นะคะ ก็มีบริการนี้ด้วย ต่อไปนะคะ เกลียวเชือกเหรียญเกลียวเชือกนะคะ เกลียวเชือกหลวงปู่สีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ นี่เลี่ยมทองพร้อมใช้นะคะ องค์นี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าสนใจก็มีบริการผ่อนด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ รับประกันแท้ให้ทุกองค์นะคะ เหรียญโภคทรัพย์นะคะ เดี๋ยวนะคะ พระเปิดโลกของเรารุ่นนี้นะคะ เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคะ นี่นะคะ เหรียญโภคทรัพย์มีหลายเหรียญเลย ชื่อดีมากค่ะ นี่นะคะ ก็คือมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากเลยนะคะคำว่าโภคนี่ นี่นะคะ ต้องห้อยรุ่นนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงก็ห้อยรุ่นนี้กำลังน่ารักเลยค่ะ เหรียญไม่ใหญ่มากนะคะ เหรียญนี้เอา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าสนใจก็อยากดูรูปเพิ่มเติมก็ทักมาได้ที่ไลน์นะคะ เหรียญนี้ก็ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ
โอ้มีสองเหรียญ
สวยทุกเหรียญนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ พิเศษหน่อย น่าจะดูยากหน่อย ขอกล้องเลยค่ะ รุ่นนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ จะเป็น เป็นบล็อกกรอบบล็อกเงินนะคะ บล็อกเงินนะคะ ไม่ใช่กรอบเงิน บล็อกเงินนะคะ เลี่ยมสวยมากค่ะ เลี่ยมเก่าคลาสสิกเลย สวยแบบตะโกนเลยนะคะ องค์นี้ เป็นบล็อกเงินนะคะ บล็อกเงินหายากหน่อย นี่นะคะ มาดูที่ความสวยกันนะคะ มาดูยากหน่อยเพราะว่ากรอบเขาเลี่ยมแบบเป็นเลนนะคะ ต้องไปขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ดูแค่นี้ก็สวยแบบสวยมากๆแล้วจริงๆ องค์นี้ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ องค์นี้ เก้าพันห้าร้อย บาท แท้รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะคะไม่ใช่แท้แต่รุ่นคุณพี่นะคะแต่เราจะ พระทุกองค์ที่ออกไปจะแท้ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ นี่เลยองค์นี้เลี่ยมกรอบทองเอาหมื่นสามนะคะเลี่ยมทองพร้อมใช้เลยเหรียญโภคทรัพย์นะคะหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคเลี่ยมกรอบทองพร้อมใช้ สวยงามมากสวยทุกองค์เลยค่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะองค์นี้นะคะรูปหล่อนะคะรูปหล่อหลวงปู่ศรีรุ่นแรกนะคะปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ นี่นะคะไม่ลมดำนะคะรุ่นนี้ นี่นะคะองค์นี้นะคะสามหมื่นห้าพันบาทนะคะสามหมื่นห้าพันบาทมีแบบผ่อนด้วยนะคะมีองค์เดียวนะคะในร้านนี้มีองค์เดียว ถ้าสนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ เหรียญ มั่งมีนะคะองค์นี้จะเป็นบล็อกสายฝนนะคะหายากหน่อย องค์ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ มั่งมีสีสุขนะคะเหรียญมั่งมีสีสุขชื่อดีมากให้ลูกให้แฟนห้อยนะคะคุณพี่กำลังน่ารักเลยเหรียญไม่ใหญ่นะคะเหรียญชื่อดีด้วยนี่นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะมีผ่อนทุกองค์เลยนะคะที่วางอยู่ข้างหน้านี้ แล้วก็องค์นี้จะเป็นคล้ายๆมั่งมีสีสุขค่ะเหรียญนี้ แต่จะเป็นเหรียญสามสหายนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาท นี่นะคะ นี่นะคะ จะมีด้านหลังจะมีประทีปโกสินทร์นะคะแล้วก็ นพพรนะคะเป็นสามสหายนะคะด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่ศรีนะคะองค์นี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นขวัญถุงนะคะรุ่นนี้ประสบการณ์นะคะ เอ็ม สิบหก รัวนะคะไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่เข้านะคะ เอ็ม สิบหก รุ่นนี้รุ่น เอ็ม สิบหก นะคะแต่ว่าเป็นชื่อรุ่นขวัญถุงนะคะแบบมีห่วงกับไม่มีห่วงนะคะมีห่วง เจ็ดพันห้าร้อย นะคะไม่มีห่วง เจ็ดพัน นะคะเป็นรุ่นประสบการณ์นะคะออกหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะตอนนั้น เอ็ม สิบหก ยิงเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ มีเก้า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 นะคะในถุงนะคะ รุ่นนี้ประสบการณ์ดีมาก แล้วก็โอ้โหตัวจริงเสียงจริงมาเลยค่ะตัวจริงเสียงจริงมาเลยค่ะ นี่นะคะคำหมากหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะหายากมากตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะได้มาพร้อมกับพระบูชาพระบูชาตอนนี้เอาขึ้นหิ้งไปแล้วนะคะได้มาพร้อมกับพระบูชาเอาหมื่นห้าค่ะหมื่นห้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ ต่อไปเอาเป็นณมิกับกีบบัวนะคะก็องค์ละสี่พันเหมือนเดิมนะคะ ที่ร้านก็มีหลายองค์หน่อย เลี่ยมกรอบทองพร้อมใช้นะคะสวยงามเอา สี่พัน เท่านั้นนะคะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนี่นะคะ เล็กพริกขี้หนูนะคะรุ่นนี้ประสบการณ์เยอะมากรถชนรถอะไรคือแบบรถชนรถรถเหยียบกันแบบ ไม่เป็นอะไรนะคะรุ่นนี้เอา สี่พัน พร้อมกรอบทองนะคะ แล้วก็จะมีสององค์นี้แต่ว่าเป็นทอง เป็นทองเจ็ดสิบนะคะเป็นทองเจ็ดสิบ แม่ค้าเอาองค์ละ สามพัน บาทนะคะเอาไปเป่าได้นะคะด้านหน้านี่คือออกออกหมดเพราะว่าเจ้าของเดิมนี่คือใช้พวกน้ำหอมนะคะฉีด นี่นะคะตรงองค์พระสวยมากเลยค่ะไม่มี สวยสมบูรณ์มากค่ะดูนะ เอา สามพัน บาท ทอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นทองทองแท้นะคะแต่เป็นทองเจ็ดสิบ นี่นะคะ เอา สามพัน บาทนะคะ อุ้ยสวยค่ะสวยทุกองค์ ต่อไปเรามาดูชุดใหญ่ของเรากันนะคะเหรียญหน้าแก่นะคะหน้าแก่หลวงปู่ศรีมีบัตรรับประกันให้ด้วยนะคะถ้าสนใจก็ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะองค์นี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทรับประกันให้ตลอดชีพนะคะนี่เลยผิวเดิมๆเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ ทักแม่ค้ามาได้นะคะ ส่วนสององค์นี้นะคะ องค์ละ ต่อไปนะคะเรามาดูเหรียญชุดนี้กันนะคะ นี่เลย อายุยืนเต็มองค์นะคะเหรียญหลักของเขาเลยในรุ่นเนื้อทองแดงนะคะ องค์ละ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะมีบัตรรับประกันให้ด้วยอายุยืนเต็มองค์นะคะ พระแท้นะคะรับประกันแท้ให้ตลอดชีพรับประกันจันยันไปรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะว่ายังแท้อยู่นะคะออกพระออกไปไม่มีไม่มีคำว่าเสริม หรือเกนะคะต้องเป็นพระแท้เท่านั้นนะคะองค์ละ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะมีบัตรรับประกันให้ด้วยนี่นะคะบัตรรับประกัน นี่นะคะถ้าเกิดว่าจะผ่อนก็ทักแม่ค้ามาได้เลยนะคะพระแท้ไม่ใช่แท้แค่แม่ค้าคนเดียวหรือว่าแท้กับคนเช่าไปนะคะต้องแท้กันทั้งโลกนะคะทั้งประเทศไทยนะคะ แล้วก็รับประกันความสวยให้สวยแบบตะโกนตะโกนไปเลยนะคะไม่ใช่สวยกันแบบเงียบๆนะคะพระแท้ผิวเดิมรับประกันให้ ตลอดชีพนะคะรับประกันยันไปว่ามันจะแท้ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานที่เราเก็บแล้วจะส่งมอบให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะเพราะที่นี่ก็ ขนมหวานก็เก็บพระให้ลูกเหมือนกันมีหลายรุ่นเหมือนกันค่ะที่เก็บไว้ให้ชอบองค์ไหนก็เก็บเก็บเก็บไว้หลายองค์นะคะ เพราะว่ารุ่นเราก็ตอนนี้ยังมีใช่ไหมคะถ้าเกิด หมดก็คือเขาก็จะไปหาไม่ได้แล้วเหมือนกันเพราะว่าพระไม่มีสร้างเสริม มีจำนวนจำกัดนะคะไม่มีสร้างเพิ่ม รุ่นรุ่นนั้นสมมติว่าเขาสร้างหมื่นองค์ก็จะมีแค่หมื่นองค์นะคะไม่มีมากกว่านั้นนะคะแล้วก็ ที่พิเศษที่สุดเลยนะคะพิเศษที่สุดเลยโอ้โหพิเศษที่สุดในสามโลก พิเศษที่สุดในสามโลกนะคะ นี่เลย สรีระนะคะ ก็เป็นร่างกายหลวงปู่สีนะคะ ของหลวงปู่สีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ มีบัตรรับประกันให้ด้วยชุดนี้ไหมคะ ไปเช่ามาจากวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ เช่ามาเป็นกระปุกเลยนะคะ แสนกว่าบาทตอนนั้นก็เอามาใส่หลอด จำหน่ายนะคะ ให้ผู้ที่ศรัทธานะคะ เลี่ยมกรอบทองนะคะ ไม่ใช่เลี่ยมกรอบทองใส่จุกทองนะคะ นี่เลย เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทตัวจริงเสียงจริง อืม หายากที่สุดในสามโลกแล้วนะคะ ใครได้ของวิเศษไปรับรองนะคะ ดีที่สุดเลยค่ะ บอกไว้ก่อน หายากมากนะคะ สมัยตอนที่หลวงปู่นอนโซฟานะคะ ก็จะมีแมลงนะคะ กัดแทะร่างหลวงปู่ก็จะหล่นมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางวัดก็ได้นำมาจำหน่ายกันจนถึงปีสุดท้ายจนปี สองห้าห้าห้า สองห้าห้าหก ก็หมดนะคะ ตอนนั้นก็ไปเช่าเป็นกระปุกเลยนะคะ แล้วก็จะมีหลอดแบบนี้ หลอดแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่จุก ไม่ใช่จุกทองนะคะ สมัยนั้น ปีนั้นน่าจะ สองพันห้าร้อย บาทหรือ สามพันห้าร้อย บาทนี่แหละค่ะ นี่นะคะ พระสวยเกินต้านนะคะ ที่อยู่ข้างหน้านี้สวยแบบตะโกนตะโกนสวยแบบจุกๆไปเลย รับประกันให้ยันรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะคะ ว่าส่งต่อหม้อไปคือจะแท้แน่นอนไม่มีเก๋นะคะ หน้าร้านมีให้เห็นนะคะ เดี๋ยวเปิดหน้าร้านให้ดูสักหน่อยก่อน เพื่อความมั่นใจ เราไม่ เนี่ยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น เฟซที่ ร้านขนมหวานเล่นอยู่นะคะ มีผู้ติดตามอยู่ ห้าพัน กว่าคนนะคะ แล้วก็เปิดใช้งานมานะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะคะ นี่นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ หลวงปู่อุทัยค่ะ มีเพื่อนๆแท็กมานะคะ ไม่ได้ลงหลายวันแล้วค่ะ นี่ลูกนี่นะคะ
ฟังนะจ๊ะ
ส่งของทุกวันนะคะ บางวันก็อัปเดตบ้าง บางวันก็ไม่ได้อัปเดตนะคะ แต่ก็ส่งทุกวันของตอนเย็นนะคะ นี่เลย นี่นะคะ นี่นะคะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ จัดส่งของทุกวันรับประกันพระแท้ให้ด้วยนะคะ ไม่มี ย้อมแมวแน่นอน นี่นะคะ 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 น่าเชื่อถือค่ะ เพราะว่าเราจะ
ผมมาช่วยเหลือเคสเคสหนึ่งครับ
ขายไปแค่เอาเงินมาใช้ก่อนไม่ได้นะคะ เราต้องการที่จะคุยกับลูกค้าไปตลอดเลยค่ะ ทุกคนก็ยังกลับมาคุยอยู่นะคะ บางทีเห็นแบบอุ๊ยขนมหวานองค์นี้ลงก็ยังทักกลับมานะคะ นี่นะคะ งูน้อยเข้าบ้านค่ะ
ฉันก็ยังงงว่า
นี่นะคะ ไม่ถูกมีลูกสาวด้วยนะคะ นี่นะคะ ร้านขนมหวานพระเครื่องมีเยอะค่ะ แล้วก็ มีชุดนี้จะเป็นเนื้อเงินนะคะกรอบทองก็ ชุดนี้เป็นเนื้อเงินเปิดอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะทั้งหมดนี้จะเป็นกรอบทองฝังเพชรแท้นะคะเฉพาะกรอบนี่ก็ทำมาเกือบ สี่หมื่น แล้วนะคะ เปิดเหมือนกันนะคะองค์นี้ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ หน้าแก่ชุดนี้ก็ไปหมดแล้วนะคะ ชุดนี้ก็ไปแล้ว ชุดนี้ยังอยู่นะคะ แล้วก็มีน้องกุมารหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะคะมีเยอะค่ะแต่ว่าไม่ได้ลงค่ะแล้วก็มีนี่ ทำโรงทานหลวงปู่ศรีนะคะ แจกข้าวเหนียว ชุดนี้ก็ยังยัง ชุดนี้ถ้าก็ลงไปนะคะมีอยู่สามองค์หางหมากมีสามองค์แล้วก็คำข้าวมีอยู่ไม่กี่องค์นะคะคือเป็นพระแท้เราก็รับประกันแท้ให้ด้วยไม่ใช่รับประกันแค่รุ่น คนที่เช่าไปจากขนมนะคะรับประกันไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะคะกำไรหลวงพ่อเพิ่มนี่ก็ยังอยู่นะคะ แต่ชุดนี้ไม่อยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าสนใจก็นี่นะคะ ทักแม่ค้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ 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 หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด นะคะ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์โทรนะคะหรือว่าจำเมมก็ขึ้นเหมือนกันก็เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สี่ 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 หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด นะคะทางร้านทางร้านมีบริการทั้งเงินสดแล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากผ่อนด้วยนะคะมีบริการเอาใจ หลังการขายไม่ทิ้งนะคะไม่ทิ้งไปไหนอยากคุยกับลูกค้าตลอดลูกค้าทักมาเวลาไหนก็คือว่างคุยตลอดนะคะ นะคะรับประกันให้ไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานเลยว่าจะต้องแท้ยันรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะไม่ต้องกลัว โอ้ลืมองค์นี้ไปนะคะ อืมเห็นวางอยู่ นี่นะคะเกลียวเชือกนะคะเกลียวเชือกเนื้อเงินนะคะกรอบเป็นกรอบ เอ่อเพชรอะไรนะ เพชรอีกเพชรหนึ่งที่ไม่ใช่เพชรราคาแพงๆลืมชื่อนี่นะคะเฉพาะกรอบนี่ซื้อมาเกือบหมื่นแล้วนะคะ องค์นี้นะคะเนื้อเงิน เปิดอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะเปิดอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทใครจะเป็นเจ้าของไปนะคะตอกเลขด้านหลังเจ็ดสามนะคะเลขสวยเลยองค์นี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะลืมพอดีเห็นวางอยู่ข้างๆนะคะ ลืมเอาออกมาจากถาดเพราะว่าพระทุกองค์เนี่ย อัดวิดีโอเสร็จแล้วจะต้องเก็บใส่ตู้เซฟอย่างดีนะคะ ถ้าสนใจทักแม่ค้ามาได้นะคะมีบริการเอาใจทั้งเงินผ่อนเงินสดแล้วก็มีบริการจัดหาพระรุ่นอื่นให้ด้วยแล้วก็ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ